วันนี้บ่าวปืนดำครับได้ แนวแซ่บๆมาฝากพี่น้องอีกครับมื้อนี้ เป็น แกงไก่บ้านนะครับเนาะใส่บักอือหรือว่าฟักทองนะครับพี่น้องเนาะ แซ่บๆครับกับบรรยากาศยามเช้าฟังเสียงไก่ขันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ กับนี่ครับข้าวเหนียวครับฮ้อนๆเต็มติ๊บ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน พบกับผมครับบ่าวปืนดำอีสานหน้าปงผ้าแสบ channel วันนี้ครับบ่าวปืนดำ มาพบพี่น้องยามมื้อเช้านะครับเนาะ วันนี้บ่าวปืนดำครับได้ แนวแซ่บๆมาฝากพี่น้องอีกครับมื้อนี้ เป็น แกงไก่บ้านนะครับเนาะใส่บักอือหรือว่าฟักทองนะครับพี่น้องเนาะ แซ่บๆครับกับบรรยากาศยามเช้าฟังเสียงไก่ขันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ กับนี่ครับข้าวเหนียวครับฮ้อนๆเต็มติ๊บปู้รู้เลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> เอาต่อยจัดให้พี่น้อง ผักกับผักแก้มก็ได้ผักชีหอมเนาะพี่น้องเนาะผักกาด ดอกแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำครับกินข้าวเช้านำกันนะครับเด้อ นี่ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ หอมเลย บ่าวปืนดำซิมเบิ่งครับ แซ่บขนาดครับพี่น้อง ลมแห้งขนาดครับ ผักกาดงามๆ กาดสาวต่อยปลูก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวลมเดี๋ยวหนาว กินแบบง่ายๆเหมือนบ้านก่อนนะครับ <laughs> แซ่บครับผม อ่านไง ผักปลอดสารพิษ <laughs> มีน้ำรองมันนะ <laughs> บ่แข็งเขา <laughs> สดน้ำครับพี่น้อง <laughs> อุ่นๆกินร้อนๆอุ่นๆยามหนาวแซ่บครับ <laughs> ตอนบักอึ อื้อหือ ส่งก็จะอิ่มเลยครับพี่น้อง <laughs> ไปที่ขอไปแล้วครับ อื้อหือ ฟังเสียงไก่ขันไปนำครับ <laughs> เอาขออนุญาตกินน้ำก่อนครับพี่น้อง ไก่ห่าวกันนะเลยคือตีครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเอาเป็นว่าเรียบร้อยนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวปืนดำก็ได้แกงไก่บ้านใส่บักอือนะครับเนาะหรือว่าฟักทองเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วครับ ผักกับผักแก้มก็ได้บ่ละมาบ่หลายปานใดมีผักหอมกับผักกาดนะครับเนาะ ฟังเสียงไก่ขันไปนำพี่น้อง <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆฟังเสียงนกฮ้องไปนำเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆครับที่เสียงดังเนาะพี่น้องเด้อ บ่าวปืนดำก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำ ขอบพระคุณหลายๆครับผม บ่าวปืนดำก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งแม่นนะครับเด้อ ไปครับบ่าวปืนดำขอลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันคลิปใหม่สวัสดีครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ